สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายนะคะนี่ก็น้องผึ้งนัวส์นะคะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องผึ้งจะมาทำกับข้าวให้ ทุกคนกินนะคะคือน้องปอนนี่นะคะน้องปอนนี่ เจ อาร์ แล้วก็สามีนะคะแล้วผู้จัดการส่วนตัวนะคุณบิ๊กนะคะทุกคนค่ะเหลือกันห้าคนนะคะวันนี้ ผู้รัชีวิตเกิดขึ้นเรื่องคนคนเดียวนะครับตื่นก่อนมูพี่น้อง ซื้อหนังไก่นี่มากินด้วย การทอดหาดใหญ่นี่อร่อยมากถุงละห้าบาท แต่เรารีบกินนะมันจะหยาบ นะคะ เนี่ยมาทำกับข้าวมีอะไรบ้างนะคะทุกคนครับว่าต้องหุงเขาไว้ แล้วบางหุงเขาไว้พี่น้อง ตอนนี้เขาตั้งหม้อแล้วนะคะ ตั้งหม้อนึ่งนะคะสวยจะนึ่งอะไรนะคะสวยจะนึ่ง นึ่งปลาส้มนะคะอุ้ยคนว่าปลาหมอกับเฮีย นึ่งปลาส้มปลาสวายพี่น้อง มันจึงอยู่อ่ะ หนึ่งจากสามตอนเพราะว่าหนึ่งไรบ่ได้เพราะคนบอกเขากินบ่หลายได้ซุ่ม เห็นว่าเขาเป็นขี้เหรอเขากินบ่ได้เยอะดิ แต่ ซุ่มโตซ้ำสายนี่กินได้หน่อยแล้ว อืม ยังไม่ออกไปเก็บผักนะทุกคนฝนลินก็เลยไม่เป็นไรไม่ใส่ผักหรอกวันนี้ หนึ่งเปื่อยๆหนึ่งสองตอนก็ได้ได้หนึ่งหนึ่งไรมันจะบ่เบิดได้นี่ วันนั้นเขาบลุกมากินน้ำมันก็ได้แบบ ได้กินผู้เดียวเด้ ไม่ได้ไปซื้อหมูซื้อหมาเลยมื้อนี้ก็ได้ หนึ่งสองตอนนี้ก็เหลือรับประทานแล้วนะคะทุกคนหนึ่ง ควรหิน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 เลยนะคะ ปลาปลาส้ม จากแม่ยายหลวที่อุบลนะคะทุกคนครับ ฝากมาให้รับประทานนะครับแต่มากินจนที่หมดแล้วนะคะ แล้วก็ไข่เค็มนะคะไข่เค็มแบบแซ่บเด้อ นะจ๊ะ นึ่งเสร็จแล้วแต่มันยังไม่สุกนะนี่หนูคิดว่าต้องให้มันเปื่อยๆเพราะหนังมันจะหยาบนิดนึงนะคะ เราก็จะมาเจียวไข่นะคะทุกคน ถ้าไปเข้าให้เพี้ยนทานนะคะเพี้ยนก็ยังไม่ลุกเลยนะคะ ไข่เจียวใส่อะไรก็ได้ค่ะฉันเป็นคนกิน นะคะ ดิฉันใส่ เขาเรียกอะไรอะมะเขือเทศนะคะแล้วก็ บักถั่วฝักยาวนะคะ ตั้งกระทะไว้เลยค่ะ ยำแรงเป็นหนสี่ทุ่มครับช่วงมากินข้าวนะคะข้าวละข้าวเช้าเที่ยงเย็นพร้อมกันเลยวันนี้ แต่ก็ฮ้อนๆนะคะแล้วก็ทำกับข้าวนะคะทุกคน ก็กินไปเลยสิคะ อ้วนกับสร้างมันแค่ไหนใครก็ไม่ได้กินอยู่ในอดไปอยากดิ เจ้าก็จักไต่ให้ยังพระท่านฝืนอยู่ ก็จะได้ม่นพระแล้วนอนตะกอนหมู่พุ่น เนี่ย เจ้าไข่ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะมันไม่อร่อยนะ หุงเขาไว้แล้วนะคะฝนตกซุมือไรก็เลย สิบ่ได้เฮ็ดหยังกระดอกกระเดือโดดตาหากหัวแต่ตากเขาก็บ่ได้ใส่เท่าใดดื้อมือพุ่น ฝนตกคักตกเนี่ย จะหนาวก็รีบหนาวนะรอมานานแล้วยามหนาวทุกคน ถ้าตอนฤดูแล้วบ่หนาวจักเที่ยก็งึดอยู่ หนาวเมษาผมบุ้งขึ้นจะได้ อืม เฮ้ยไม่มี หอมนะลืมใส่หอมแดงหอมแดงอยู่ไหนมู ต้องเจียวหอมแดงด้วยนะครับเพื่อความชอบ เสร็จแล้วนะคะไข่เจียวทอกระเทยนะคะ ตื่นแล้วบอกกระเทยได้เงินน่ะนะ ไข่เจียวนางกระเทยนะครับ อันนี้ไม่ใช่สุกหรือยังน่าจะสุกแล้วนะทุกคนเนี่ย ยั่วมากนะคะก็ปิดแก๊สไปเลยค่ะ ปิดเตาแล้วก็ตักใส่ถ้วยตักใส่จานไปเลยแม่ รู้สึกวันจะได้กินคนเดียวยังไงไม่รู้ทุกคนเขายังไม่ตื่นไม่ฟื้นเลยอ่ะ เอ๊ะ โอ้ยคือหอนวัวดวนสิ เนี่ย ไม่ได้เอาอันนั้นเลยทุกคน ไม่ได้เอาเอียงก่อนล่ะ ไม่ได้เอาผักมาหนึ่งใส่ อืม นั่งงุ่มขออยู่ใส่บุ ตีดี
ก็บ่เป็นที่สั่งดอก แต่บ้านเหนียวว่าอย่างสี่สิ ปากบ่ได้
ได้มาแล้วนะคะยำที่เราใฝ่ฝันนะคะที่ใส่หลังก็ไม่เห็น อยู่ข้างหลังนะพี่น้อง ซื้อย่ำไปนั่งเจียกันนะคะว่ากระเทย นอนน็อกอยู่บ้านนะคะกระเทย อีป่อนก็จะฝืนทั้งบ่ฝืนพี่น้องก็เลยซื้อไปของไปเขากินข้าวก่อนอยากเขาตายป่าก็เลยไปซื้อยำ เพิ่งเคยทำไข่เจียวอันนี้แหละให้เบิ่งแต่ว่าเคสว่าแกงดอกมือในข้านเพราะกินเห็ดทุกมือแล้วมันจะเบื่อมันจะเป็นเบื่อเห็ดเด้ ไว้แกงมือใหม่นะคะ เราสามีซื้อ ของให้ลูกก่อนนะครับพี่น้องคะของให้มาคือเขาเสียน้ำซ้ำไปมา ขั้นภาษีสื่อเป็นสอบกับว่าไหวนะครับว่ามันบอกกินข้าวซ้ำกันใช่ไหมพี่น้องมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันจะภาษามันสิ ไม่โอเคนะคะลูกเต้าค่อย นะคะ ออกมาเสือเนี่ยกินข้าวยำแรงพี่น้องเสาเที่ยงแรงกินพร้อมกันจังบ่ไปยังนะคะกินกับหนังไก่กรอบยำยั่วๆนะครับพี่น้องคะเจอกันใน คลิปเลยนะคะจะกินในโชว์แบบแซ่บๆนะคะพี่น้องอืม มันสื่ออย่างว่ามันคือสื่อโดนเถอะบุล่ะ มันเมาเซเว่นบอกน้ำมันยังบ่มีพี่น้องเออบ่ได้เติมมันน้ำมันไว้นะครับว่าจะขี่ออกมาเติมมันนั่นก็เลยมันเป็นรอยเป็นรอย แล้วก็ได้กินแล้วก็ได้ซื้อลูกชิ้นแม่ต่ายนะคะลูกชิ้นแม่ต่ายอยู่นะว่าคือ number one นะคะ number one มาก น้ำจิ้มสูตรเด็ดพูดเพราะแล้วก็ อร่อยอ่ะแซ่บแห้งนะครับพี่น้องคะแกพูดเพราะบางทีถ้ามาไม่ทันคือไม่ไม่ทันนะวันนี้นะคือน้องเพิ่งจะกินปีกไก่ปิ้งอ่ะ แต่ไม่มีนะครับของหมดก็เลยได้กินหอยจี่นะหอยเชอรี่จี่ นะคะแทนนะคะได้กินหอยเชอรี่จี่แทนนะคะเพิ่นว่าเพิ่นจะหยุด พรุ่งนี้นะครับไปฉีดวัคซีนวัคซีนอยู่วัคซีนอยู่สกล ก็เลยต้องรีบซื้อไวน์นะครับพี่น้องครับไม่ได้ซื้อตุนเด้ซื้อไปกินมื้อนี้ เพื่อแบบว่า เราบอยู่ไปอย่างสิมันมาหาอย่างนะพี่น้องหน้าหวานให้หาได้กินกลางคืนหายากนะคะเราจะมีแต่ร้านยำร้านนี้นะคะหน้าเซเว่นในนะคะเซเว่นในก็คือเซเว่น วงเวียนเนี่ยจะมีแค่นี้นะคะพี่น้องคะถ้าบอกว่ามันคือบ่มีแล้วนะคะ แต่สมมติน้องมันก็จะตุนไว้ซื้อซื้อตุนไว้นะคะเผื่อหิวมันกับแบบ พอได้อาศัยไฟเพิ่งย่ำเดือกย่ำดืนน้ำหิวสิพี่น้องก็เอออาศัยลูกศิลล่าปกติก็ถ้าเป็นถ้าไม่ช่วงโควิดก็จะขายถึงตีสองตีสามเพราะของแกจะตุนไว้เยอะแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดสินร่างก็บอกใครเตรียมนะครับพี่น้องคะพอได้กินมาแวะซื้อได้พี่น้องเด้อการันตีเลยนะคะการันตีเลยนะคะเรื่องน้ำจิ้มนะคะถ้าเป็นของอ่าลูกชิ้นอร่อยมากร้านแม่ต่ายนะคะถ้าเป็นเรื่องย่ำ นี่เลยค่ะ หน้าเซเว่นนะคะถ้าเป็นตำ ถ้าเป็นร้านตำนะคะแนะนำร้านตำเต๋อค่ะตรง พระธาตุประสิทธิ์ อย่างนี้เลยจะแม่แบบ number one ไปซื้ออย่างอะไรอะไรต้องบอกกีบอกหยังค่ะนี่ลูกศิษย์ปานอย่ามาเชื่อใช้แตก
อะไรคะตั้งกล้อง
บอกมันสิแล้วแล้ว ซิมหน่อยสิ
ตอกโบกี
อะไรนะ
ตอกโบกี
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 เอาพูดง่ายๆนะเจม
ตอกโบกี
ตอกโบกีฮันดิกูก็บอกถืออยู่
ก็ตอกโบกี
อืม ลูกศิษย์ลูกศิษย์มีไตไม่ละหาบาทนี่มันจะยังแพงเลย
ตอกโบกีมันต้องกินกับนะทุกคนกินกับมันราเมง
กูรู้สึกเผ็ดๆนิดนึงหรือเปล่า
แล้วก็กิมจิแล้วก็ ชูชิไปกินน้ำกันมา เราต้องไปกินอาหารอะไรถึงจะมีตอกโบกีวะ
กินกับเราเพี้ยวคืออีเจเลยบอก
อืม หาซะ
นอกแล้วนอกอีกนอกแล้วนอกอีกกูละเมื่อย นอก
นอกฝืนเข้ามาเออแต่ก็นอกอีก
อืม
แต่ก็มาคนเล่มูลูกมาฟอนแล้วก็นอกอีก ลูกมาฟอนนอกอีกเอากูงง
ให้ ให้น้ำ
เอาให้อีกแล้วบอก
ให้
ให้อีกแล้วบอก
ให้น้ำ
มีหันโมเมนให้กูจะคอนฟาดเอาอยู่ อีหนึ่งผัด อีหนึ่งผัดอัน นั่งน้ำมูดิผัดงอยอันนั้นผัดงอยตุ่มโลด
กูเหรอ
เออผัดได้ย่อปีกันคืนว้ายกูว่าจะเป็นหาเหตุหาสั่งเด้อสู ลำโพงทอเฮียนนี่แหละ งอยตุ่มหัน
แล้วพวกแบบไง
หันไปจะได้มาเป็นงอยต้องนอนน้ำลำโพง
ก็อุ่นลำโพงแล้วก็กอดลำโพงไว้เนาะ
เออ
โอ้มี
แล้วก็รับเลยมันก็รับเลย
มีสุวรรณเนี่ย
ลำโพงก็คว่ำอยู่งั้นแหละ
อันนี้ที่จริงมันเป็นอะไร
อีพอนบอลแลนกูกูบอส
อีว่ามันกับหัวก่อนแล้วกูกับพามันหัวก่อนแล้วกูบ่ได้กูพาพูดอะไรดิ
สรุปไปนอนหันดี
ไว้มึงนอนประมาณแป๊บหนึ่งจะไปโจมคืนเพราะลำโพงมันดังขึ้นฟ้า อันอาจารย์นี่เขาบอกว่าเมื่อกินทั้งบ้านแล้วพอดีแล้วหัวคุณประหลาดลงหันแล้วว่ากูตายอยู่บันไดพ้นพอดี
สุดพีเก่ง
เอาไข่ไข่ไข่
ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ มือนี้
ได้รับทั้งเกลียดแต่ค่ะเกลียดค่ะส่วนมากจะเป็นไปทั้งเกลียดนะคะ ไปงามๆจังไดเนาะเข้ามาไปแบบงามๆแต่ละอีพาไปแบบอนาจารแบบว่า แบบว่านาภาพไปเรื่องสินะพี่น้อง
ไอ้เจ๊อาสู้ดีจังมือนะพูดสิ
สมมติว่าคุณนะ กูก็เงิด ว่าทั้งหอดใส่อยู่นี่นะ
ฉันไปหาเติมน้ำมันกับบ่มีหมองเติมน้ำมันในซออีสะดฉันอ้อมหาหนึ่งมือหนึ่ง ไข่สี่จะบอกให้ไข่
อะไร
เฮ้ยกินหรอกินหน่อยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนใดอันนึงตำข้าวปุ้นอันนึงตำไหลหลาย
เอาเหรอ
ฉันซื้อข้าวปุ้นมาให้เธอไงเธอจะกินข้าวปุ้น
นี่คือตอนนี้คือต้องสวยหรือไม่ก็
เอ้าเธอก็กินคือเก่าเจียเธอกินเบอร์คือเก่า เธอชอบกิน
แต่มันไม่ใช่วันนี้
เอามากินข้าวปุ้นมากินไม่ได้ก็ไปกินพวกนี้ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตทานส้มตำยำยั่วก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปไปบนที่พี่น้องเด้อ
เฮ็ดไม่พอยังตาตึงอยู่
ไปแล้วค่ะ